สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ฤกษ์ดียามดีคุณยายบวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ วันนี้นะคะ คุณยายขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ นี่ค่ะพาดอยู่กับมือคุณยายนี่ค่ะ เป็นกระโปรงนะคะ ค่ะช่างเข้ามาส่งตั้งแต่เมื่อวานคุณยายเลยหยิบขึ้นก่อนค่ะ เป็นกระโปรงเอวรูดนะคะเอวยืดค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์นะคะนี่ค่ะขอบเอวยืดนะคะ เก็บหน้าท้องได้ดีมากค่ะไม่ทำให้พองนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงค่ะ ราคาอยู่ที่600 บาทค่ะ ค่ะกระโปรงราคา600 บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ใส่ได้ทุกท่านนะคะ เบาพลิ้วใส่สบายค่ะออกโทนสีทูโทนสวยงามมากค่ะไม่เจิดจ้าเกินไปนะคะ ความยาว34 33 34ซึ่งคุณยายใส่ก็พอดีค่ะ600 บาทค่ะกระโปรงนะคะ ค่ะสวยงามทุกผืนเลยค่ะ ค่ะผู้สูงวัยก็ใส่สวยนะคะใส่อยู่บ้านแบบสบายหรือท่านใส่ไป ทำบุญก็สวยงามมากนะคะ ราคา600 บาทคุณยายขายไม่แพงนะคะ แต่ที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะคะแต่อยู่กับคุณยายค่ะ คุณยายขายราคาส่งคุณยายส่งให้ลูกค้าราคา600 บาทค่ะคุณยายขายราคาส่งนะคะ พลิ้วนิ่มสบายผ้ามือสองค่ะช่างเอามาส่งแล้วก็คุณยายขึ้นกล้องเลยนะคะ ค่ะใส่สบายมากค่ะ ค่ะคุณยายไม่ได้ติดเบอร์นะคะ ค่ะคุณยายไม่ติดเบอร์คุณยายจะ ให้ส่งภาพมาให้คุณยายดูค่ะ นี่ก็แบบนี้แบบหนึ่งก็สวยนะคะ ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ช่างเขาก็ออกแบบได้สวยนะคะ ราคา600 บาทค่ะ เบาพลิ้วใส่สบายนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะราคา600 บาทนะคะถ้าคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเป็นกระโปรงนะคะขึ้นคลิปก่อนเป็นกระโปรงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่600 บาทค่ะกระโปรงค่ะ กับกลีบทวิตนะคะสวยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเนื้อเบาผิวใส่สบายค่ะ ค่ะผ้าโคกนี้เขาจะไม่อัดกาวนะคะไม่อัดผ้าซับนะคะเพราะว่ามันไม่พลิ้วค่ะ ใส่แบบพลิ้วสบายค่ะใส่อยู่บ้านทำงานบ้านหรือออกไปทำบุญก็สวยนะคะ ค่ะขอบเอวยืดใส่ได้ทุกไซส์นะคะขอบเอวยืดนะคะ เป็นกระโปรงผ้ามือสองนะคะพลิ้วใส่สบายนิ่มค่ะ ราคา600 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะ ให้ท่าน ทักคุณยายมานะคะ ทักคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะสวยค่ะ ราคา600 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะใส่สบายผิวนิ่มสวยค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคา600 บาทนะคะนิ่มค่ะ 600 บาทนะคะ ส่งภาพกลับมาให้คุณยายดูนะคะเพราะว่าคุณยาย ตอบลูกค้าไทม์ไลน์ค่ะ ค่ะเอาผืนไหนทักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักคุณยายมานะคะ ค่ะให้ส่งภาพกลับมาคุณยายจะดูภาพตามที่ ค่ะจะดูภาพตามที่ภาพมันจะเหมือนกันกับตัวนี้ไหมค่ะคุณยายจะรำเรียงภาพนะคะ ราคา600 บาทค่ะ กระโปรงยืดเอวยืดค่ะขอบทวิตจับกลีบทวิตนะคะ ใส่สบายมากค่ะ ค่ะวันนี้คุณยายไม่ได้ใส่คุณยายก็ลืมหน้าลืมหนัง คุณยายเข้ามาส่งตั้งแต่เมื่อวาน ค่ะ ขอบเอวยืดใส่ได้ทุกไซส์นะคะ ค่ะสวยค่ะ ราคา600 บาทเท่ากับราคาส่งนะคะคุณยายส่งลูกค้าก็600 บาทนะคะ ค่ะคุณยายไม่ขายแพงนะคะ ค่ะที่ร้านเขาขายที่900นะคะคุณยายขายแค่600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะกระโปรงกับ ทวิตค่ะสวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 600 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ นิ่มค่ะผ้ามันนิ่มค่ะผ้าพริ้วค่ะ คุณแม่บ้านใส่ยิ่งสวยนะคะใส่ออกเดินทางเราใส่ไปวัดนะคะ เวลาไปวัดหรือไปทำบุญหรือใส่อยู่บ้านแบบสบายค่ะ ใส่อยู่บ้านแบบสบายนี่สวยงามมากค่ะพริ้วค่ะ ค่ะราคา600 บาทค่ะ ค่ะสวยนะคะ ทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ วันนี้วันที่21นะคะขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ลูกค้าทุกท่านดูวันที่นะคะที่ก่อนบางท่านก็ทักเข้ามาหาคุณยายก็ตั้งแต่5 เดือน6 เดือนหรือปีที่แล้วที่ผ่านมาก็มีค่ะ ค่ะดูวันที่นะคะดูวันที่ดูพศด้วยค่ะ ค่ะ นี้ไม่ตัวนี้แบบ สีล้วนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะราคา600 บาทค่ะ ผ้าพลิ้วนิ่มสบายค่ะใส่สบายนะคะ ค่ะสวยค่ะ มีแต่ลายสวยๆสีสวยๆสลับหลับลายกันค่ะ ผ้าที่มันขาดมากๆค่ะคุณยายก็ต้องมาทำแบบนี้ค่ะ ค่ะมันถึงจะได้ทุนขึ้นมาค่ะถ้าไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ทุนขึ้นมานะคะ ปล่อยให้ทิ้งก็ทิ้งไปเลยค่ะ ค่ะเพราะว่าบางท่านเอามาขายคุณยายก็มีขาดบ้างเล็กน้อย ถ้าเล็กน้อยก็คุณยายก็ขายอยู่ที่500ค่ะ คุณยายเกือบไม่เหลือทุนนะคะ600 บาทในค่าช่างก็แพงไปแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่600 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะผิวนิ่มสบายใส่สบายค่ะผ้านิ่มค่ะ ค่ะ ต่อคลิปราคา500 บาทเลยนะคะ ค่ะนี่500 บาทค่ะผืนนี้ก็500 บาทนะคะ ค่ะถ้าผ้า500 บาทจะมีตำหนินะลูกค้า มีตำหนินิดๆหน่อยๆบางท่านก็เอาไปตัดกระโปรงเองบางท่านก็เอาไปตัดเป็นกางเกงก็ได้นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะผืนนี้อยู่ที่500 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ หมายเลข4ค่ะ500 บาทค่ะ ชุด500 บาทอยู่ในกันกับชุดกระโปรงนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหล500 บาทค่ะ ค่ะบางท่านก็เอาไป ให้ช่างตัดใหม่ออกแบบใหม่นะคะ ตัดเป็นชุดยาวชุดแสกเหมือนยายก็ได้ค่ะ ราคา500 บาทนี่ค่ะ ผืนนี้ก็500 บาทนะคะเป็นลายโฮนค่ะ หมายเลข7นะคะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ คลิป500 บาทนะคะผืนนี้500 บาทค่ะ ตำหนิมีนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะตำหนิ ค่ะอยู่ข้างล่างก็ได้เอาขึ้นข้างบนก็ได้ ค่ะ500 บาทค่ะหมายเลข7นะคะ เป็นลายโฮนค่ะ ลายประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หมายเลข7ลายโฮน500 บาทค่ะ ผืนนี้ก็500 บาทนะคะ ตำหนิข้างล่างนิดนึงค่ะขึ้นข้างบนก็ได้นี่ค่ะ นิดเดียวจุดเดียวแผลเดียวค่ะ500 บาทค่ะ ผืนใหญ่บางทีไปนุ่งซ่อนไปก็มองไม่เห็นหรืออะไรให้ช่างเขา ชุนให้ก็ โอเคก็ไม่มีปัญหาเรื่องขาดค่ะ ราคา500 บาทค่ะ ผืนนี้อยู่ที่500 บาทคุณยายลืมเปิดไป นี่ค่ะ500 บาทค่ะ หมายเลข3ค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ หมายเลข3นะคะ ต้องดูหมายเลขค่ะ500 บาทหมายเลข3ค่ะ500 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ มีแต่คำว่าสวยตามมาค่ะผ้า500 บาทค่ะ500 บาทหมายเลข18ค่ะพรมค่ะ ไปตัดเป็นชุดยาวเลยก็ได้หรือตัดเป็นกระโปรงตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะผืนนี้พรมนี้ไม่มีตำหนินะคะหมายเลข18นะคะ เป็นตาสก๊อตเล็กๆค่ะ ตัดเสื้อก็สวยนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ผืนนี้ไม่มีตำหนิ ผืนนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ แต่คนตัวที่คุณยายซื้อมาจากเขาจ่อยมากค่ะ คนตัวจ่อยนะคะ คนตัวเล็กนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ แต่ผืนเล็กค่ะ เมตร 70 ราวเมตร 70ค่ะ เขาตัวเล็กนะคะ หรือซื้อไปลูกให้หลานใส่ก็ได้ค่ะ ไม่มีตำหนิผ้าดีอยู่นะคะ ค่ะ เป็นผ้าดีค่ะ ผ้าเกรดดีเลยแหละค่ะผืนนี้ค่ะหมายเลข 10นี่ค่ะ แต่คนตัวเล็กมากค่ะ เจ้าของผ้าค่ะ 500 บาทค่ะ ไม่มีตำหนิสภาพดีนะคะ เขียวหัวเป็ดค่ะ อันนี้เป็น เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะเอว34นะคะ ค่ะ34 35นู่นคนตัวใหญ่เจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะ เป็นเย็บสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ผ้าเย็บแล้วค่ะ500 บาทค่ะ เป็นเย็บสำเร็จเรียบร้อยค่ะเอว34นะคะ34 35นั่นแหละคนตัวใหญ่หน่อยนะคะเจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทเย็บสำเร็จแล้วนะคะ ถ้าคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่านะคะ ต้นตำรับไหมมือสองค่ะ กระโปรงผืนนี้เขาก็มาขายให้ยายนะยายก็ขายอยู่ที่500 บาทนะคะ ค่ะสวยนะคะ500 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะไม่ใช่ไอ้รุ่นที่คุณยายสั่งทำนะคะ ตัวนี้คุณยายซื้อมาจาก เขามาขายให้ยายค่ะ500 บาทนะคะ เอวยืดก็สวยนะคะ ค่ะเป็นผ้าเอวยืดนะคะ ค่ะ500 บาทผืนนี้นะคะ นี่ค่ะ500 บาทค่ะ ใส่อยู่บ้านสบายหรือใส่ไปทำบุญก็สวยนะคะ500 บาทสภาพก็ยังดีนะคะ ค่ะ อยู่ในชุด500 บาทนะคะกระโปรงผืนนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดสำเร็จสีดำนะคะตัดสีดำนะคะ ค่ะเป็นสีดำล้วนค่ะ ค่ะเป็นลายราชวัตรเราเป็นสีดำล้วนเลย ท่านบอกว่าท่านใส่ช่วงไปงานพ่อหลวง ที่รัชกาลที่9ท่านสวรรคตนั่นแหละ ท่านก็ว่าท่านใส่มาท่านก็เก็บไว้เลย เป็นสีดำล้วนค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ เอว31นะคะ แต่มาเลื่อนตะขอได้ค่ะตะขอเลื่อนได้ค่ะ เอว31 32ก็ใส่ได้นะคะพวกนี้เลื่อนตะขอได้ค่ะ เป็นสีดำล้วนค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะดำล้วนนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะพี่น้องเอามาขายให้คุณยายแบบไหนคุณยายรับมาหมดให้จะเป็นผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมทุกวันนี้หายากมากค่ะ คุณยายบอกว่าหายากยากที่สุดเลยค่ะ มันมีปัญหากับน้ำมันรถนั่นแหละค่ะ เติมน้ำมันวันละพันค่ะวิ่งหาของค่ะ ต่างบ้านต่างอำเภอค่ะ ผ่าน 3-4 อำเภอหาวิ่งเข้าจุดตรงไหนเขาทอผ้าทำผ้าค่ะ ไม่ใช่ว่าจังหวัดสุรินทร์จะทำทั่วบ้านทั่วไปนะคะมันจะทำเป็นจุดเป็นแหล่งนะคะ ค่ะคุณยายก็ต้องวิ่งเข้าหาจุดที่เขาทำผ้าไหมค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีนะคะ เอว33 34 33นะคะเลื่อนตะขอได้นะคะ ค่ะเป็นผ้าสำเร็จแล้วตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะผืนนี้ก็อยู่ที่500 บาทนะคะเป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอวใหญ่อยู่นะคะ แต่ท่านบอกว่าเอว34เจ้าของท่านก็ใส่เบอร์เสื้อ34นะคะท่านบอก ถ้าเอวก็เอว34ท่านบอกแบบนี้ค่ะ ค่ะคุณยายก็พูดตามเขานะแต่ว่ามันเอวใหญ่อยู่ค่ะ ส่วนมากคุณยายวัดรอบคอค่ะ รอบคอของคุณยาย มันหลวมค่ะ ถ้ามันพอดีก็จะเป็นเอว32 32 33ค่ะตัวนี้มันหลวมคุณยายนิดหนึ่งก็เป็น34นั่นแหละเจ้าของผ้าผืนนี้เขาบอกว่าเอว34ค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ500 บาทค่ะ ไม่ต้องไปตามหาช่างอีกค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะสภาพใหม่ดีอยู่เลยค่ะ ท่านบอกว่าท่านตัดมาแล้วท่าน ไม่ใส่ ท่านไม่ชอบใส่ผ้าสำเร็จท่านบอกท่านใส่ อันนี้ก็34นะคะนี่ก็เจ้าของก็ตัวใหญ่ค่ะ เอว34นะคะ เป็นผ้าสำเร็จค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพใหม่ดีอยู่มากค่ะ ราคา500 บาทค่ะ ค่ะหาผ้าไหมมือสองนี่หายากเมื่อวานเกือบว่าจะไม่ได้สักผืนเลย ฝนก็ตก คุณตาก็บ่นว่าเหนื่อยแล้วน้ำมันแพงค่ะสู้ไม่ไหวกับน้ำมันค่ะเพราะว่าน้ำมันนี่แพงมากค่ะ น้ำมันแพงแล้วก็ เราวิ่งไปได้ผ้าวันละนิดๆหน่อยๆแล้วก็มา รายนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปกับน้ำมันหมดค่ะไปกับน้ำมันหมด ให้มาจ้างลูกจ้างหลานรีดอีกค่ะ นี่ค่ะ คู่500ค่ะ ค่ะ คู่นี้500 บาทนะคะ คุณยายจะโชว์แบบนี้ค่ะ ค่ะ บางทีเอาไปตัดเป็นแสกเหมือนคุณยายนะคะ ส่วนมากประกบใส่กันแบบนี้ตัดแสกสวยนะคะ ค่ะ คู่นี้500 บาทค่ะ250ผืนเดียว300คู่นี้500นะคะ คู่ละ500คุณยายจะเก็บพับไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะนี่เป็นลายโฮนเหมือนกันนะคะ คู่นี้ก็500 บาทนะคะ ลายเหมือนกันลายโฮนเหมือนกัน หรือจะ คู่500ค่ะ ตัดเหมือนคุณยายใส่ก็ เวลาใส่เดินทางไปไหนมาไหนก็ใส่สบายนะคะ คุณยายชอบใส่เพราะว่าคุณยายว่ามันนิ่มค่ะผ้าไหมมันนิ่มมันพลิ้ว อากาศร้อนๆก็ใส่สบายค่ะ ค่ะ500 บาทนะคู่นี้นะคะ เป็นคู่มีอยู่2-3คู่ค่ะ นี่ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ นี่ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะ ค่ะคู่นี้ก็500 บาทค่ะ ค่ะตัดชุดแสกได้ชุดหนึ่งนะคะ หรือจะไปตัดเป็นกางเกง หรือจะเอาไปทำแบบไหนก็แล้วแต่ท่านแม่บ้านนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ นี่ก็500 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่าน บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ โอเคค่ะ